สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ ค่ำๆมืดๆนะครับ พอดีผมมาใส่ดักหนูไว้นะครับผม ตอนเย็นไม่ได้เปิดคลิปนะครับ เป็นดักหนู เป็นวงเดือนนะครับผม พอดีเจ้าของไร่นะครับ นี่ฝั่งนี้เขาตัดอ้อยเกือบจะหมดแล้วนะครับ ผมคาดว่าหนูน่าจะมารวมกันอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ผมใส่ไว้ทั้งหมด 11 หลังนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ suriya channel ด้วยนะครับ ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ค่ำคืนนี้ โอ้โห ผมค่อนข้างวังเวงนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถามไปเลยนะครับผม หลังแรกนะครับ ใกล้ๆนี้ หลังแรกผมใส่อยู่จุดนี้นะครับ นี่ครับอ้อย เจ้าของเขาตัดจะหมดแล้วนะครับผม หนูน่าจะมารวมกันอยู่แถวๆนี้นะครับ จุดแรกครับ หลังแรก มาลุ้นกันเลย หลังแรกครับ นี่นะครับ ยังไม่มีตัวกินครับผม ไปดูหลังที่สอง หลังที่สอง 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 จุดนี้นะครับ ใส่ไว้ โอ้ โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ย เอาแล้ว ทำงานแล้วนะครับ วงเดือนผม นี่นะครับผม โห แต้มแรกค่ำคืนนี้ นี่นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นข้าวโพดนะครับผม ผมเอาข้าวโพดมาใส่ โพดเอาลนไฟหน่อยๆนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับผม มีแต้มแรกต้องมีแต้มที่สองนะครับ เหยื่อก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อน เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างแรงครับ ตีโดนมือนี่แตกเลยนะครับผม ตัวนี้ นี่ครับ เวลาเราอ้าก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับผม ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ FC ที่ อุ้ย โห เกือบโดนแล้วนะครับผม เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม จาก suriya channel นะครับ ของดีวิถีบ้านเรา อ่อนนะครับ โรยหน่อยๆนะครับ ต่อเลยครับ จุดเดิม โห เสียงหนูวิ่งเมื่อกี้ น่าจะตัวใหญ่นะ ดูหลังต่อไปนะครับ หลังที่สองก็โดนแล้ว โอ้โห อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม งานค่ำคืน อุ้ย ลืมเอาหนู โอ้โห ผมดีใจจนลืมเอาหนูนะครับ ลืมเก็บหนูมานะครับ นี่นะครับ แต้มแรกนะครับ ค่ำคืนนี้ บุกดงหนูนะครับ EP 2 มีพามาบุกดงหนูนะครับ ป่าอ้อย วันนี้ไม่ได้ยิงนะครับผม เพราะว่าตอนเย็นไม่มีเวลามาใส่ลำไว้นะครับ น่าเสียดายมากเลย ถ้ามาใส่ลำน่าจะได้ยิงนะครับ หมายแบบนี้ หลังที่สามนะครับ ลุ้นกัน หลังที่สาม หลังที่สาม ใส่ตรงไหน หลังที่สาม นี่นะครับ ยังไม่มีตัวมากินนะครับผม ทั้งหมด 11 หลังครับ ลุ้นไปด้วยกันเลย หลังที่สี่ อุ้ย อุ้ย หนูตัวเล็ก หลังที่ห้า ไม่ได้โรยลำ โอ้ หลังนี้ไม่ได้โรย ต้องโรยลำนะครับผม แถวนี้ ข้างหายากนิดนึงนะครับผม หมายแบบนี้หลงง่ายครับ โอ้ หายาก โอ้ หมายตรงนี้ ใส่ โอ้ ยังไม่มีตัวกินครับผม มีร่องรอยกินหอยนะครับแถวนี้ เดี๋ยวต้องเอาหอยมาใส่นะครับผม เอาหอยมาใส่น่าจะติดดี หลังที่ 9 โอ้โห ตีนะครับผม <laughs> ตีโดนหนูตัวเล็กนะครับ โอ้โห นี่ครับ โดนหนูตัวเล็กนะครับผม นี่ถ้าไม่มาดูก็ตอนเช้าก็หมดสิทธิ์เลยนะครับ หลังนี้ เราต้องมายามตอนเย็นนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ลุ้นตอนเช้านะครับ หนูตัวใหญ่ๆออกรอบดึกๆ ส่วนมากมันจะออกดึกๆนะครับผม ตัวใหญ่ๆส่วนมากจะนู่น มัน 6 ทุ่ม หลังที่ 10 นี่นะครับ ยังไม่มีตัวมากิน หลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้ก็สรุปแต้มนะครับผม ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ นี่หนู โอ้ ยังหนักเลยนะครับ ตัวเท่านี้นี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ผมลาไปก่อนนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ suriya channel ด้วยนะครับผม ผมกลับบ้านไปนอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม สวัสดียามเช้านะครับผม ปั๊บปั๊บก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ รอบเช้า กับดักหนู 10 หลังนะครับผม เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งนะครับ เมื่อคืนหลังที่ 2 นี่โดนเลยนะครับผม เดี๋ยวมารอบเช้าเรามาลุ้นกัน ผมว่าต้องมีตัวแน่นอนนะครับผม เพราะว่าหมายแบบนี้นี่ ไม่ค่อยพลาดนะครับ หนูรวมอยู่จุดเดียวนะครับผม ลุ้นกันครับ หลังแรก หลังที่หนึ่งครับ หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่งไม่โดนครับ หลังที่หนึ่งไม่โดน หนึ่งไม่โดน หลังที่สอง สองครับ นี่จุดที่โดนเมื่อคืนครับ หลังที่สอง โอ้ รอบเช้านี่ไม่กินเลยนะครับผม น่าจะเป็นกับเหยื่อนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นกับเหยื่อครับผม ผมต้องหาหอยเชอรี่มาใส่ดูนะ เป็นเปลือกหอย หลังที่สาม ที่สาม ไม่โดนนะครับ โอ้ รอบเช้า หลังที่สี่ ไม่โดนครับ เหลืออีกหกหลัง เหลืออีกหกหลังครับผม หลังที่ห้า โอ้โห ไม่โดนครับผม โอ้ เหยื่อ มันจะเป็นเพราะเหยื่อนะครับผม มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ ไปนะครับ ฝั่งโน้นอีกห้าหลัง หลังที่ 6 นะครับ ไม่โดนนะครับ ที่ 6 ยังไม่โดน หนูน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งติดคันนาข้างๆ ฝั่งโน้น ต้องมีตัวแน่นอนนะครับ ครับ คิดไว้ โอ้ หายากเหมือนกันครับ ผมใส่ไว้เมื่อคืน กลัวเดินเหยียบเหมือนกันนะครับ ลืมจุดนะครับผม ผมมัดถุงไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ กลับอยู่ฝั่งนี้ โอ้ เหยื่อหาย เหยื่อหลุดนะครับ ตี นี่ครับ นี่นะครับผม ร่องรอยหนูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เอาหอยมากินครับผม หอยเชอรี่ เดี๋ยวผมจะลองเอาหอยเชอรี่มาใส่ดูนะครับผม ไปลุ้นกันต่อนะครับ ฝั่งนี้เหลืออีกสามหลัง สามหลังสุดท้ายสำหรับเช้านี้ สามหลังเช้านี้ โอ้ ตีนะครับผม กัดตีอยู่นะครับ โห แต่ว่าไม่ติดนะครับ โอ้โห ตีไม่โดนครับผม วันนี้โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมว่าแล้ว นี่ โอ้โห ผลงานเช้านี้นะครับ ผมว่าแล้ว มันต้องโดนนะครับผม โอ้ ตัวเท่าเมื่อคืนเลยนะครับผม นี่นะครับ เช้านี้ โอ้โห หนู ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พอดีพอดี โอ้โห ได้สองตัวนะครับ หนูยังอ้วนเลยนะครับ เหลืออีกหลังนึง ลุ้นกันนะครับ โอ้โห คิดว่าไม่ได้ตัว มั่นใจอยู่นะครับ ยังไงก็ต้องได้นะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวดูฝั่งหลังสุดท้ายนะครับผม มาลุ้นด้วยกัน หลังสุดท้าย โอ้โห ตีอยู่นะครับผม นี่นะครับ แต่ไม่ติดนะครับผม โอ้โห หางขาดเลยนะครับ นี่ ตีโดนหางนะครับผม สรุปผลงานนะครับผม นี่รอบเช้า เราได้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เมื่อคืนหนึ่งตัว ได้สองตัวนะครับผม อ๋อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ suriya Channel วันนี้มาแต่เช้ามืดเลยนะครับ ตี 4 กว่า ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ